สวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เอ๊ะ วันนี้เรามาเจอกันในหน้าตาแปลกๆ เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมว่าวันนี้คุณครูแปลงร่างมาเป็นตัวอะไรในพยัญชนะไทยเอ่ย ใครรู้บ้างยกมือขึ้น อ้าวไหนตอบให้ครูฟังสิคะ ตัวอะไรในพยัญชนะไทย ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ อ้าว มีคนตอบถูก ตัวฮอนกฮูกตา โต อ่าวันนี้เราจะเรียนถึงตัวฮอนกฮูกแล้ว อีกสี่ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ อ้าว ก่อนที่เราจะเรียนรู้นะคะ แล้วมีการประเมินด้วย วันนี้ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยประเมินน้องๆหน่อยนะคะ ว่าหลังจากที่เรียนกับคุณครูแล้วได้กี่ดาวได้กี่คะแนน เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ช่วยแจ้งคุณครูด้วยนะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนและมาประเมินกัน เรามาทบทวนตัวเมื่อวานกันก่อนดีกว่า อ้าว ตัวแรก พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว เริ่มเลย ฟึบ ตัวอะไรคะ หอ หีบ เก่งมากค่ะ อ่า ต่อไป ตัวอะไรเอ่ย ตัว ลอจุลา เราไม่อ่านจอจุลานะคะ เราจะออกเสียงว่า ลอจุลา อ่ะ เด็กๆพูดสิคะ ลอจุลา อ่า เก่งมาก อ่ะ ต่อไป ฟึบ ตัวอะไรเอ่ย ออ่าง เก่งมาก สุดยอด อ้าว ต่อไป เตือนเต้นเต้น ตัวสุดท้ายแล้ว ฟึบ ตัวอะไรคะ นี่ไง ฮอนกฮูก ตา โต เยี่ยมมากค่ะ วันนี้คุณครูก็มีภาพมาให้เด็กๆดูสี่ภาพนะคะ ให้เด็กๆได้ทายกันว่าภาพที่คุณครูนำมานั้นเป็นตัวอะไร พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว อ้าว เรามาดูตัวแรกกันเลย ฟึบ อะไรเอ่ย บินมาแล้ว อะไรคะ นกฮูก เด็กๆสังเกตนะ นกฮูกก็จะหน้าตาคล้ายแมวนะคะ ดวงตากลมโต ออกหากินในตอนกลางคืนนะคะ เนื่องจากที่มันชอบออกหากินในตอนกลางคืน มันถึงต้องมีดวงตาตกลมโตนะคะ เพราะว่ามันหากินกลางวันไม่ได้ เพราะมันจะแพ้พวกเหยี่ยวพวกแร้งนั่นเองนะคะ มันจะสู้เหยี่ยวสู้แร้งไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องออกหากินตอนกลางคืน หูของมันเนี่ย เห็นไหมคะ หูของมันเนี่ยจะไวต่อเสียงมากเลย ได้ยินเสียงอะไรก็จะได้ยินชัดมากเลยนะคะ อันนี้คือนกฮูก อ่า ต่อไปมาอีกแล้วตัวที่ สอง ฟืบบินมาแล้วคืออะไรคะ หอหีบใส่ผ้า อ้าวต่อไป ฟูบอะไรเอ่ยลอจุลาอ่ะลอจุลานะคะลอจุลาก็คือว่าวที่มีลักษณะห้าแฉกนี่ห้าแฉกนะคะนี่เห็นไหมคะมีลักษณะห้าแฉกแล้วไม่มีหางนะคะอ่าเขาเรียกว่า ว่าวจุลาอ่าต่อไป ฟืบอะไรบินมาคะ อ่างหรือออ่างนั่นเองโอเคเด็กๆทายถูกไหมคะอ่าให้เด็กๆได้ดูอย่างชัดเจนมีสี่รูปคิดว่าเด็กๆน่าจะ ทายถูกนะแต่ทีนี้พอทายถูกแล้วเรามีพยัญชนะอีกสี่ตัวเช่นกันให้เด็กๆได้จับคู่ให้มันนะมามารู้จักกับพยัญชนะตัวแรกเลยฟืบมาแล้วอะไรเอ่ยตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ หอ หีบเก่งมากอ้าต่อไปตัวอะไรนะ อีบินมาแล้วฟืบตัวอะไรคะ ลอจุลาเยี่ยมมากใครจำได้อ่าต่อไปตัวที่สาม ฟืบตัวอะไรเอ่ย อ๋อ อ่างอ่าเก่งมากต่อไปตัวอะไรเอ่ยฟืบ หอนกฮูกตา โตใช่ไหมเอาละคุณครูว่าเด็กๆต้องรู้จักแน่เลยทั้งสี่ตัวเอาละทีนี้เราจะมาจับคู่พยัญชนะกับภาพนะคะอ้าวเราจะเอาตัวนี้ก่อนตัวที่หนึ่งคืออะไรเอาทีละตัวนะคะฟืบอ่าหลบไปก่อนอ่ะตัวที่หนึ่งคือ ตัว ตัว อะไรคะหอหีบหอหีบอันไหนนะอันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามอันที่สี่อะไรคะ อ้าวอันที่สองโอเค จับคู่ไปละ หนึ่ง คู่อ่าต่อไป มาแล้วฟูบินมาตัวอะไรคะ ไหนตอบเสียงดังๆตัวลอจุลาอันไหนเอ่ยหนึ่งสองสามสี่อะไรเอ่ย ตัวที่ สามเก่งมากค่ะ เอาใส่ไว้เลยลอจุลา ต่อไปมาอีกแล้ว ฟึบอะไรคะ อะไรเอ่ย อ๋ออ่างอันไหนเอ่ย อันที่ สี่ฟึบอ่าใส่ไปเลย เก่งมาก นี่ สุดท้ายมา ฟึบอะไรเอ่ย หอนกฮูกตาโตอันไหนเหลืออันเดียว อันนี้ใช่ไหมคะ อ้าวใครตอบถูกบ้างเอ่ย ใครตอบถูกสี่ข้อปรบมือ เก่งมากค่ะ ตอนนี้เราก็มาเรียนจนถึงพยัญชนะตัวที่ สี่สิบสี่ ก็คือหอนกฮูกตาโตแล้วนะคะ เราเรียนรู้มาหลายสัปดาห์มากเลย คนไหนที่ขยัน คนไหนที่เรียนทุกสัปดาห์ก็สามารถจำได้ และวันนี้คุณครูก็มีแบบทดสอบมาให้เด็กๆได้ทำด้วยล่ะนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรบกวนคุณพ่อคุณแม่ช่วยเช็คให้คุณครูหน่อยนะคะว่าลูกๆทำได้กี่ข้อ นะใครทำได้ ยี่สิบ ข้อเก่งมากเลย คนไหนที่ทำไม่ถึง ยี่สิบ ข้อขาดข้ออะไรไป ตัวไหนที่ยังไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่เขียนบันทึกมาให้คุณครูด้วยนะ เพราะคุณครูจะได้ช่วยย้ำช่วย สอนให้เด็กๆได้เรียนรู้และจำให้ได้ต่อไปนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วเด็กๆพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ
ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อที่สิบ ข้อที่สิบเอ็ด ข้อที่สิบสอง ข้อที่สิบสาม ข้อที่สิบสี่ ข้อที่สิบห้า ข้อที่สิบหก ข้อที่สิบเจ็ด ข้อที่สิบแปด ข้อที่สิบเก้า ข้อที่ยี่สิบ
ยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำได้หรือเปล่าเอ่ยยี่สิบข้อเด็กๆทำได้กี่ข้อคะใครทำได้เต็มยี่สิบบ้างยกมือ โอ้เอาไปเลยยี่สิบดาวคนไหนที่ยังไม่ได้ถึงยี่สิบไม่เป็นไรนะคะเราค่อยๆซ้ำค่อยๆทวนค่อยๆจดจำไป นะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ได้สอนเด็กๆนะในพยัญชนะไทยทั้งสี่สิบสี่ตัวไปเรียบร้อยแล้วหวังว่าเด็กๆคงจดจำพยัญชนะได้ทั้งหมดนะคะเพราะว่าเราจะสามารถนำไปใช้ในชั้นต่อๆไปนะคะในการเขียนชื่อในการสะกดคำในการเขียน การอ่านถ้าเด็กๆสามารถเรียนรู้ได้ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเด็กๆก็จะเป็นคนเก่งสามารถเขียนชื่อตัวเองได้สะกดได้อ่านได้แล้วเดี๋ยวจะมีสระมีอะไรอีกเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องฝึกจดจำและขยันเรียนนะคะอ้าวสำหรับการสอนพยัญชนะไทยก็คงจะจบเพียงแค่นี้คุณครูหวังว่าเด็กๆก็คงสามารถนำความรู้ที่ครูสอนเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะอ่าและสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย